เจ้าหน้าที่ของเราครับ อ่าแล้วครับหาหาช่องเปิดได้แล้วครับ
เนี่ยฮะถ้าจะให้ดับชัวร์ๆก็ต้องอย่างนี้แหละครับ
อ่า ใช่ครับต้องอัดเข้าไปตรงนั้นครับ ต้องต้องไป อัดเข้าไปสารเคมีเข้าไปที่ต้นเพลิงให้ได้ครับได้แล้วครับได้แล้ว
ครับ พอไฟชุดใหญ่มันดับลงครับแล้วเราจะเห็นต้นทางของเพลิงครับ
โอ้น้ำมันแน่นอนครับแบบนี้ครับ โอ้โห ประเคนถังดับเพลิงมาครับประเคนมาครับทุกมาแชลพอยต์มาช่วยครับ โอ้โห
ผมว่าเรื่องใหญ่ครับพี่เก๋า
ไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้ว
เนื่องจากน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ฮะ
อืมมันเข้าไปถึงถังนั้นหรือเปล่าอ่ะ โอ้โห ตอนนี้ยังไม่มีคำสั่ง safety car นะครับ
ครับ